เข้าใจเรื่องนี้ขายดีจนนับเงินไม่ทัน การตลาดมันคือการที่เราอ่ะต้องเข้าใจลูกค้า แล้วตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยสินค้าและบริการของเรา อย่างเช่นวันนี้เรามาคาเฟ่ไม่ใช่แค่เราอยากจะมาดื่มกาแฟอย่างเดียว ไม่ใช่แค่เรานัดเจอเพื่อน หรืออยากจะมานั่งกินเค้กอย่างเดียว แต่เราจะหาร้านนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไปร้าน เราจะไปร้านนั้นเพราะอะไร เราจะไปร้านนั้นด้วยเหตุผลอาจจะเป็นข้อแรกคือ ร้านสวยบรรยากาศดี อาหารหน้าตาดี ถ่ายรูปได้ เห็นไหมคะ คนไม่ได้เลือกมาที่ร้านร้านนั้นเพียงเพราะรสชาติ เขาไม่ได้เลือกเพราะว่ารสชาติเป็นอันดับแรก แต่เขาเลือกเพราะภาพลักษณ์ ดังนั้นส่วนเรื่องของรสชาติ เรื่องของบรรยากาศ มันคือประสบการณ์ที่เขาจะได้รับหลังจากที่เขาเข้ามาก่อน ที่ร้านนี้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ใครอยากจะทำร้านให้ขายดี คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องรู้ว่าเหตุผลอะไรที่จะดึงดูดลูกค้าได้ แล้วเหตุผลอะไรที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกับเรา แล้วเราก็สามารถบอกต่อได้ นี่คือเรื่องที่คุณต้องเข้าใจ ถ้าคุณอยากขายดีนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วคุณอยากจะทำให้ยอดขายของคุณดีขึ้น สามารถทัก inbox เข้ามาขอคำปรึกษากับพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ